กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงพ่ออีค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ขารายการที่หนึ่งจ้ะ ปีสอง ปีสองห้าสามห้านะคะ ปีสามห้าจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึก บูรณวิหารค่ะ วัดสัตหีบนะคะพี่ขาหลวงพ่ออีรายการที่หนึ่งจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะพี่ขา รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สองจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ วัดโคกเมนนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกจ้ะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ขา หลวงพ่อเกษมรายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขา จ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่จำ อี พี จำหมายเลขโทรแจ้งน้องสุภาได้เลยค่ะ โทรทักไลน์แจ้งน้องสุภาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้ค่ะ รายการที่ห้าจากสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะพี่ขา รายการที่หกเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ด้านหลังมีผ้ายันกับตะกรุดนะคะ มีตอกโค้ดหมายเลขเก้าแปดเจ็ดค่ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณจ้ะ รายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อโค โทษทีค่ะพี่ขา หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อฉุยรายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระขุนแผนไข่ผาซีค่ะพี่ขา เป็นพิมพ์เล็กนะคะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ พระขุนแผนไข่ผาซีกนะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะพี่พี่ขารายการที่เก้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นเหรียญสมเด็จองค์พระประถมนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงรายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะพี่พี่ขารายการที่สิบเป็นพระขุนขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายนะคะ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา สิบเอ็ดเป็นพระปิดตามาในเลี่ยมพลาสติกนะคะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา สิบสองเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงค่ะ ปีสี่สองค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ อุทัยธานีนะคะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆขา สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อล่ำ วัดสามัคคีธรรมนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยวัดตะโกจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะ ปีสามเก้าค่ะพี่ขา หลวงพ่อรวยวัดตะโกจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระนาคปรกแปดรอบของหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่นะคะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆขาเป็นพระนาคปรกแปดรอบของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขา สิบเจ็ดเป็นหลวงอ่าเป็นพระสี่สามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะคะ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจะรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ขา ใต้ฐานมีรอยจานค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณจ้ะ มาในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ น้องสุภาได้มาสองรายการนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณจ้ะ ด้านหลังเป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทจ้ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นนกคุ้มเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ มีหนึ่งคู่นะคะพี่ขานกคุ้มเรียกทรัพย์รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ นกคุ้มเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขารายการที่ ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระนางกลีบบัวนะคะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ขา พระนางกลีบบัวจ้ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ขาเก่าสวยจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อนะ หลวงปู่นะ วัดหนองบัวจ้ะ มีขดลวดแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ หลวงปู่นะ วัดหนองบัวนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบห้า ค่ะพี่ขา ยี่สิบห้า หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ขาหลวงพ่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สิบหก ค่ะพี่ขา ยี่สิบหก เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการต่อไปรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่พี่ขา ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะ ออกวัดเนินกระปรอกนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ หลวงปู่ทิมจะออกวัดเนินกระปรอกนะคะพี่ขาจังหวัดระยองจ้ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระยาครุฑจ้ะ พญาครุฑมาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะพี่ขา ปีสองห้าสองสองนะคะ พระยาครุฑจ้ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นล็อกเก็ตเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาจีนค่ะ ล็อกเก็ตเซียนแปะลงสีรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะพี่ขา สามสิบ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดปี สามเจ็ด จ้ะ เป็นเหรียญหล่อที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ สามสิบ จ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ สามร้อย บาทค่ะพี่ๆขา หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษ สอง รายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ พิเศษหนึ่งเป็นหลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปีศูนย์เจ็ดค่ะพี่ขา ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ หลวงปู่ฟั่นนะคะพี่ขาพิเศษหนึ่งจ้ะ รุ่นแรกค่ะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ ปีศูนย์เจ็ดค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขา น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงปู่ฟั่นนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่ค่ะพี่ขา หลวงพ่อคงจ้ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาหลวงพ่อคงจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญลาภผลพูนทวีของหลวงพ่อคงจ้ะ พิเศษสองนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ขาแล้วก็น้องสุภามีรายการพิเศษสองรายการจ้ะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ